สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับที่ร้าน 9AIR AUDIO นะครับ วันนี้นะครับก็ได้มีลูกค้าจากจังหวัดสกลนครนะครับ สั่งเครื่อง Driver Rack สองหกศูนย์ เข้ามานะครับ ผมก็ได้ทำการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะส่งไปยังจังหวัดสกลนครนะครับ ของคุณพี่สมเกียรตินะครับนามสกุลขอสงวนไว้นะครับ อ่าอำเภอวานรนิวาสนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สิบ preset นะครับ ของลูกค้าเล่นเป็นระบบสามทางทั้งหมดนะครับ อ่าสามทางทั้งหมดนะครับ ผมก็ได้ทำการตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะได้ส่งให้กับ ลูกค้าอ่าในเช้านี้นะครับ ผมก็ได้ทำการทดสอบนะซาวทดสอบวันนี้ขอใช้เป็นของช่องเราซื้อหลิวนะครับ อ่าชื่อว่าซาวแน่นๆ ทดสอบระบบเสียงนะครับ เครื่องก็ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Driver Rack สองหกศูนย์ นะครับอ่าดอกเป็น สิบสอง นิ้วนะครับ เสียงแหลมเป็นตองแปดนะครับ Power Amp ที่ใช้เป็นอ่า Craft Audio นะครับ แท่นเดียวนะครับ อ่าและใช้ Pro Eurotech อ่า หกพัน คิว นะครับขับเป็นเสียงแหลมนะครับขับเป็นระบบ สาม ทางนะครับวันนี้ เสียงอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ แล้วก็เสียงอ่าบันทึกจากโทรศัพท์โดยตรงเลยนะครับให้ฟังกันแบบนี้เลยนะครับ อ่าไม่ได้ปรุงแต่งครับ มาดูกันเลยนะครับว่าเสียงจะเป็นยังไงครับ ครับเอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ในส่วนของไฟสีแดงที่ขึ้นตรง วี ยู meter นะครับ เป็นเม็ดแดงๆนะครับ ก็จะเป็นไฟของ limiter นะครับ เสียงเบสผม limit ไว้ที่ สิบแปด ดี บี นะครับ ถ้าขึ้นไปถึง สิบแปด ดี บี นะครับ Driver Rack ก็จะกดไว้นะครับ limiter ก็จะกดไว้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเสียงกลางนะผมก็จะกดไว้ที่ หก ดี บี นะครับ แล้วก็ในบาง preset ผมก็จะกดไว้ที่ สิบสอง ดี บี นะครับ อ่าก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ในการตั้งค่านะครับ แล้วก็ในส่วนของคลิปวิดีโอหน้านะครับ ถ้าหากมีเวลานะผมจะให้ลองฟังทั้ง สิบ preset ที่ผมตั้งนะครับ อ่า สิบ preset ที่ผมตั้งว่าเสียงจะเป็นประมาณไหนนะครับ เพราะว่าผมจะตั้งเป็นอ่า เสียงที่เป็นโทนของเสียงนุ่ม เสียงกลางแล้วก็เสียงแข็งนะครับ ก็ คล้ายๆกับพิณนะครับ มี สาม ประมาณ สาม step นะครับ เล่นอ่าคาราโอเกะได้ แล้วก็ฟัง อี ดี เอ็ม ได้ แล้วก็ อ่าเอาไปใช้ในงานดนตรีสดก็ได้นะครับ ประมาณนี้ผมก็จะตั้งให้เป็นประมาณ สาม สเกล สาม ระดับนะครับ ในคลิปนี้ค่อนข้างที่จะมีเสียงรบกวนทางรอบข้างนะครับ แล้วก็มีการก่อสร้างต่อเติมนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับ ก็ ให้ฟังเสียงกันสั้นๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะให้ฟังทั้งเป็น สิบ preset เลยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอให้พี่สมเกียรตินะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ มีงานเข้ามาเยอะๆนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ